นะครับมาดูใกล้ๆว้าวเฮ้ย นี่แหละครับปี ห่างหายจากวงการ
วันนี้ เราก็จะออกตกปลานะครับ จากที่หยุดตกมาประมาณ 4-5 ปี วันนี้วันแรกครับนัดกับเพื่อนตี 5นี่ ตี 5:30แล้วมันยังไม่โผล่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีวันนี้เหตุการณ์มันจะเป็นยังไง นี่ครับ สองล้อคู่ใจ จะหมานไม่หมานเดี๋ยวก็รู้ครับเย็นนี้ สวัสดีครับนี่ถึงหมายแล้วครับนี่ก็ทางเข้าหมายนะครับ เป็นที่กลางทุ่งครับ นะครับ ก็ โล่งๆหน่อยครับพอดีเขามาตัดกิ่งไม้ ออกกัน
เฮ้ยแรงงานไม่หยุดเหรอ
อ้าวเขาบอกเขาไม่ใช่กรรมกรเมื่อคืนเขาบอกอยู่ <laughs> นี่นะครับผมลงเบ็ดเสร็จแล้วครับนี่ บรรยากาศครับนี่ผูกเหยื่อดีครับ เปก็พร้อมนู่น หมายที่ห่างหายมา 5-6 ปีน่าจะได้ นี่ครับ นู่น เป็นบ่อทรายเก่าครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า จะหมานหรือไม่หมานครับ นะครับเหยื่อดี เปก็พร้อมครับ <laughs> พร้อมนอน นี่ครับมาแล้วครับนี่ปลาทูปลาทู <laughs> นี่ น้องโยปลาทูขึ้นมาอีกแล้ว
เจี๊ยบ
ถือว่า
จุ่มน้ำแล้วเรา
ก็ยังเคลียร์ครับเรื่องงามยามดีครับ
เนี่ย
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับตั้งแต่โควิดมาครับห่างหายไปนานครับผม นี่ครับปลาทูปลาทูโอ้โหอะไรนะกระมังกับ กระแห หางแดงโอ้สวยอยู่ทอดกรอบทอดกรอบ นี่ครับ ผูกเบ็ดไม่เป็นแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ตกปลามาหลายปีครับ 4-5 ปี ผูกเบ็ดสลิงไม่เป็นแล้วครับ <laughs> นี่ครับต้องมาดูคลิปช่องตัวเองนี่ครับ <laughs> ดู นี่ครับถึงจะผูกเป็นครับทีแรกผูกไม่เป็นแล้วงงกันอยู่พักนึงอ่ะวันสุดท้ายเราเปิดคลิปตัวเองดูนะครับ
สุดยอด
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ว่าจะสำเร็จไหม
มาครับมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร ออกไม่หยุดเลยเฮ้ย ดูกันชัดครับปล่อยสาย ปล่อยสายยาวๆครับ พอแล้ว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  เอา อยู่ครับ มาไปพ้นไปดูดิ สับไปสับอีก เอามันคักๆ ตอนอย่างนี้ พ้นเคลียร์เบ็ดพวกนั้นดิ เคลียร์เลยเก็บขึ้นเลย
เดี๋ยวเข้าป่า
มาครับมาลุ้นกันว่าจะมีไซส์ขนาดไหนครับ โอ้โดนเลยครับโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โดนเลยครับโดนแล้วโดนแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ตัวดีอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ตัวดีอยู่ ลอยเลยเชียว ลอยมาเลยเชียวครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงฝั่งแล้วครับ ค่อยๆวิ่งอยู่ด้วย ได้อยู่ไซส์สอง เบาเบาเบา หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบผลระวังเดี๋ยวล่วง ย่อนย่อนย่อน ย่อนอุ้ยสามมีสาม ผลลงไป วาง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  เอาละสวยงาม จัดขึ้นมา มีไซส์มีไซส์ <coughs> ที่ปลดตรงปลาก่อนก็ได้ไอ้นั้นปล่อยมัน มีอุ้มครับงานนี้มีอุ้ม ดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ
ว้า
เฮ้ย อายุ3 โลได้ปะ ได้นะ3 โลนะ เอาไปดูข้างบน เดี๋ยวพ้นเคลียร์นู่นกัน
วินาทีสุดท้าย
เอ้ยก่อนกลับบ้านครับ ก่อนกลับบ้าน
ครีมปลด
ขีมอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวมันจะกินมือดิเอาถือก่อนก็กดต่อไปก่อนไว้นั่นใหม่
อ่ะมา
มันอยู่ในตัว เบ็ดมันสองตัวไง
ไม่เป็นไร
ต้องตัดออกก่อน
เออ
โทฟี่แรกครับของปี ห่างหายจากวงการตกปลามาประมาณ
จัดมา
4-5 ปีถึงเกือบ6 ปี <laughs> นี่ครับ ไม่แห้วแล้วครับวันนี้สมหวังแล้วกะมาล่านี่โดยเฉพาะ <laughs> โอเคครับผม
แต้มเดียวรู้เรื่อง
ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะพยายามหาผลงานใหม่ๆมาให้ครับผม